สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิว วิธีการถอนเงินออกจาก Binance TH นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าโฮมนะครับ ถ้าต้องการถอน ก็ไปที่กระเป๋าเงินดูเงินก่อนครับ ตอนนี้เงินก็วิ่งวิ่งอยู่นะครับ วิ่งวิ่งกลับไปกลับมาแหละ <laughs> เราจะถอน เรามีอยู่ 40 เหรียญนะครับ USDT นะครับ จะถอน USDT นะครับ เราก็ไปที่ Buy Sell Buy Sell ก็จะขึ้นมาที่ USDT นะครับ ถ้าต้องการถอนเหรียญไหนก็กดไปที่ลูกศรนะครับ ลูกศรตัวนี้นะครับ มันก็จะขึ้นมานะครับ มันก็จะขึ้นมาแล้วแต่เราจะถอนเหรียญไหนนะครับ แล้วถ้าเราจะถอน USDT เป็นบาทนะครับ เป็นเงินบาทนะครับ เราก็ใส่จำนวนเข้าไปนะครับ ผมจะถอนอยู่ที่ 20 เหรียญนะครับ 20 เหรียญก็เป็นเงินบาทอยู่ที่ 690 บาทนะครับ 690 บาท เสร็จแล้วเราก็ไปดูที่ข้อมูลการถอน มันก็จะขึ้นมา 20 USDT ได้ 690 บาท เราก็ถ้าเราต้องการถอนนะครับ มีค่าธรรมเนียม ไม่มีครับ ไม่มีค่าธรรมเนียม เราก็กดยืนยันนะครับ พอกดยืนยันปุ๊บ มันก็จะบอกว่าดำเนินการเสร็จสิ้นนะครับ ก็ USDT ก็จะกลายมาเป็นเงินบาทนะครับ ทีนี้เราก็กลับไปที่ ดู เราก็กลับไปที่ Buy Sell นะครับ เราก็จะมีเงินอยู่ 689 บาท เข้ามาแล้วเสร็จสิ้นนะครับ เสร็จสิ้นแล้ว ทีนี้ก็ไปที่กระเป๋าเงินนะครับ กระเป๋าเงินของเราก็จะมีเงินบาทอยู่ที่ 689 บาทนะครับ เห็นนะครับ และ USDT ของผมก็จะเหลืออยู่ที่ 20 นะครับ เมื่อกี้มันเหลืออยู่ที่ 40 นะครับ มาแล้วครับ ทีนี้เราก็จะถอนเป็นเงินบาท ถอนเป็นเงินบาทเราก็กดถอน กดถอน กดถอน ก็จะมีเมนูถอนคริปโตหรือว่าเงินบาท เราต้องการถอนเงินบาท นี่ครับ ก็มีเงินบาทอยู่ที่689 บาท ก็ ลองกดถอนดูนะครับ ปึ๊บ
220,000 นี่ตรงนี้
ตอน
แบบ202,000
มันแม่นบ่ น่าจะ
รวมหมดทุกอย่างเลยนะนี่
ทีนี้มันก็จะขึ้นมาที่ เราต้องการถอนไปที่ไหน เราก็มันจะมี Mobile Banking Mobile Banking เราก็ต้องการถอนไปที่ Mobile Banking กดให้มันขึ้นเครื่องหมายถูกหรือว่าจุดสีดำก็ได้นะครับ ทีนี้ สามารถใช้งานได้ เรากดไปที่ Max ถอนหมดเลยนะครับ มันก็จะขึ้นมาที่ พอทีนี้เราต้องการถอนเราก็กดยืนยัน กดยืนยันเสร็จแล้ว เขาก็จะให้เลือกธนาคารนะครับ ธนาคารออมสิน
ของมาแล้วหอม
อันนี้เราผูกบัญชีไว้แล้วนะครับ ทีนี้นี่ครับ เราผูกบัญชีไว้แล้ว นี่เราก็กดไปที่ยืนยัน ยืนยันนะครับ เสร็จแล้วกดยืนยันเสร็จแล้ว คุณมันก็บอกว่าคุณจะได้รับ669 บาท มีค่าธรรมเนียมอยู่ 20 บาทนะครับ ทีนี้ก็ กดยืนยัน นะครับ การยืนยันธนาคาร เพชรราชอินกองนะครับ เราก็กดยืนยัน ทีนี้เขาจะส่งรหัสมาทางอีเมลนะครับ เรากดรับรหัสนะครับ ตอนนี้ก็ไปที่ <coughs> อีเมลนะครับ เราจะไปที่ Gmail แล้วก็ <coughs> เราส่งรหัสไปแล้วที่ Gmail มันก็จะมานะครับ นี้ที่สองก็มันจะส่ง SMS มาให้เรานะครับ เรากดรับ SMS สองครั้งนะครับสองขั้นตอน นี้เราก็ไปดูที่ Gmail แล้วก็ SMS ของเรานะครับ เราไปดูที่ Gmail ก่อนครับ <coughs> Gmail ก็จะขึ้นมาแล้วครับ เวลา 17 นาฬิกา Binance นะครับ Binance TS เราก็กดไปดูที่ Gmail Gmail ก็จะขึ้นมา มีรหัสอยู่ 6 ตัวครับ 107620 นะครับ เราก็จำไว้แล้ว 107620 107620 เราก็กลับไปที่ Binance TS นะครับ แล้วก็พิมพ์ 107620 นะครับ แล้วเราก็ไปดูที่ SMS นะครับ